ได้ว่าขึ้นสวรรค์เลย
โอ้
กับเมนูที่หาทานได้ยากเขาเรียกเมนูนี้ว่าปลาแนมครับ หน้าตาเป็นไง
เป็นของโบราณคุณเออเป็นขนมว่างโบราณ
หรอ อ่ะงั้นไปลองทานกันดูปลาแนมปลาแนมนะไม่ใช่ปลาแหนม
อืม
ปลาแนมครับเป็นอาหารว่างที่หาทานได้ยากมากๆนะฮะทีมข่าวของเราก็เลยพาไปดูวิธีการทำและหน้าตามันเป็นยังไงต้องบุกไปที่บ้านของคุณเพ็ญจันทร์นินแช่มเป็นอดีตข้าราชการที่ออกมาแล้วลาออกมาแล้วเพื่อดูแลคุณแม่วัยแปดสิบก็คือป้าเผ่าซึ่งก็เป็นแม่ค้าปลาแนมมานานกว่าสามสิบปีเรียกได้ว่ามีสูตรอยู่แล้วไง
อืม
แล้วในพื้นที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยตรงนี้เขาทำขายกัน วัตถุดิบที่ต้องใช้ ข้าวคั่วมะพร้าวขูดแบบขาวๆเลยนะ
อา
แล้วก็น้ำข่ากระเทียมดองแบบหัวหอมแดงซอยมะนาวมะกรูดซอยปลาหรือกุ้งแห้งป่นน้ำตาลทรายและเกลือนำมาผสมนะตามส่วนผสมต่างๆตามสูตรนะแล้วก็เทลงไปในข้าวคั่วทีละน้อยทีละน้อยต้องทีละน้อยทีละน้อยเพื่อจะได้เข้ากันดีนะครับเขาบอกว่าขั้นตอนนี้ต้องพิถีพิถันค่อยๆคลุกแล้วก็นวดต่อไปเรื่อยๆประมาณสักสิบถึงสิบห้านาที
ค่ะ
โอ้
จนส่วนผสมเนี่ยมันเริ่มจะแห้ง
อืม
จากนั้นตักใส่จานหรือว่าแพ็คใส่กล่องโรยหน้าด้วยกระเทียมดองหัวหอมซอยและพริกแดง
อืม
เวลาจะกินกินยังไง
ยังไงคะ
ตักปลาแนมเนี่ยไปใส่ในใบทองหลางหรือว่าใบชะพูกินคล้ายๆกับเมี่ยงคำอ่ะ
อ๋อ
ใส่ผักแล้วก็ห่อๆนั่นไง
ค่ะ
ซึ่งบางพื้นที่เขาก็กินคู่กับไส้กรอกไทยอีกด้วย
อื
อืม
ม
เอาป้าเผานะแกบอกว่าเป็นอดีตแม่ค้าขายปลาแนมเจ้าของสูตรเนี่ยนะฮะก็เล่าว่าปลาแนมจริงๆนะเธอทำขายมานานแล้วตั้งแต่ราคานะ ห่อละบาท
อืม
โอ้
ขยับขึ้นมาหน่อยสองบาท
อืม
ขยับอีกนิดนะ ห้าบาท
อ้อ
แล้วเคยขายที่ราคาแพงสุดคือสิบบาท
โอ
อื้ ม
จนอายุเลิกมากขึ้นนะบอกไม่ไหวแล้วเหนื่อย
ค่ะ
ค่ะ
เลิกเลิกทำดีกว่าแต่ก็กลัวไงว่าคนรุ่นหลังจะไม่รู้จักอาหารว่างโบราณชนิดนี้
โอ้ ค่ะ
คือในจังหวัดนครสวรรค์น่ะเขาก็ยังทำกันอยู่แต่ถามว่าทำกี่เจ้าล่ะ
อืม
มีไม่ถึงสิบเจ้า
เห
โอ้น้อยแล้ว
แล้ว
รอ
นะ
มันน้อยแล้วไง
มันทำยากด้วยแหละคุณ
อ่ะคุณดูสิใช่ไหมกว่าจะทำออกมาได้ตักใส่กล่องแบบเนี้ย
อืม ใช่แล้วหาทานยากนะ
อืมตัวเจ้าของสูตรป้าเผาก็ปรึกษากับลูกสาวแล้วก็ตัดสินใจเอางี้เรา
ค่ะ
return comeback กลับมาทำกันดีไหม
ดี
ก็ตัดสินใจทำขายแบบออนไลน์นี่แหละ
ค่ะ
ง่ายๆสบายๆกล่องละยี่สิบบาท
โอ้โฮ
แบบเนี้ยคุณผู้ชมครับ
ราคาประหยัดมาก
ใครสนใจลองโทรสั่งไหมล่ะศูนย์ แปด เจ็ด ห้า แปด หก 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 สอง สอง
อืม
ลองโทรไปเลยนี่ ปลาแนม
อืม
หาทานได้ยากแล้วรสชาติเป็นยังไงอย่าลืมไลน์มาคอมเมนต์กันมาบอกกล่าวเราหน่อยละกัน
ค่ะ อืม
ค่ะ
นี่หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะครับ
โอ้อาเป็นขนมว่างโบราณหาทานยากเนาะบางคนก็ชอบทานนะมีโอกาสก็ซื้อไปอุดหนุนกันได้นะคะ
อืม
ค่ะ